อ๋อเอา
เจ้าคนเบิดใจ
ฮักเด้อ
เอ้ยเออเพลงเร็วเดี๋ยว
เรียกบอสที่ละพงไหม
เออประมาณนั้น
ฮักเด้อ
เรียกซา
แผ่นดินไหวในใจอ้ายลองไปก่อน
ปานแผ่นดินไหว
เออเอา
แล้วเพลงนี้เพิ่นกัน
เอาแผ่นดินไหวในใจอ้าย
เพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกที่ตั้งแต่เข้ามาอยู่ในค่ายแล้ว cover ติดมาแรง
cover ใช่ไหม ได้สิ cover
อ่าเข้ามาใหม่ๆเลยแล้วเพลงนี้ลงอ่า แนวคนเบิดใจของน้องบอสธีรพงศ์ cover วันนั้นคือดีใจมากเอาลงตอนตอนตอนเที่ยง ตอนแรกมากผลปรากฏว่าติด top ยี่สิบในมาแรงโอ้ดีใจแบบบอกก็ถือเลย
แม่ต้น แม่ต้นคะแม่ต้นกลัวลูกโป่งไหมคะ
พ่ออย่าเจาะ
มีเอฟ ซี มันถามมาตอบหน่อย แม่ต้นกลัวลูกโป่งไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ
อายบ่คิดบ่ฝันว่าความห
คู่ขันาน
กเขาสิจบแบบนี
จูเนียร์ทำห้น้างงทำไมลูก่
บ คิด
ยิ้มแย้มแจ่มใสในอีลูก
อีหล ว่าความฮักนี้สิพังทลาย
ทำไมแม่
แทบประคองหัวใจอายยืนบ่ไหว มันกลั้นน้ำตาบ่ได้เมื่อเจ้าสิลา คนเคยหากันมา
ธีรนันท์โอ้
ตั้งโด
ส่งดาวห้าสิบดวง พี่ดูไม่ทันรอบขออภัยด้วยนะครับ
เคยผ่านพ้นเรื่องราวดีร้ายด้วยกันมาตอบอ้ายแน่ละ
ชวีวันเสียงโสครับ
ลืมอ้ายแล้วบ
ส่งดาวโดเนท่ให้น้องนุกห้าสิบดวงครับขอบคุณมากครับ
พี่นั่น
หรืออ้ายได้ตายจากใจเจ้าไปแล้วก็แม่นแล้วแนวคนมันเมิดใจ
ยศสวัสดีครับยี่สิบดวงครับขอบคุณมากครับน้อง
แล้วอ้ายสิอยู
สีงามกว่าดิ
่จังใด
คุณยศสวัสดีลุงแพรหรือเปล่า
คันบ่มี เจ้า
มันเป็นยังไง
ถึงบ่ตายอ้ายก็ซ้ำตาย
ผมก็ไม่รู้หรอกว่าดาวคืออะไร
บ่ลมหายมันคือเจ้า ในมือที่น้องมีเขา อ้ายสมัครหัวหนาวที่เจ้าที่ผั
นิวัฒน์ครับ สามสิบห้าดวงครับขอบคุณมากครับคุณวัดนิวัฒน์นะ
วส่ง
เออดาวมัน
ครับ
โอ
คืออย่างวะ
คุณปานิตาครับ
้
นามนามโยธาครับ
โอ้ โอ้
อีกท่านหนึ่งนะครับแม่กิ่งครับสายลุยครับห้าสิบดวงครับขอบคุณครับ
โอ้
ดาวมันคืออย่าง
กัญญาครับยี่สิบดวงครับ
ดาวกัน ก็คือยังไม่ติ๊กต็อกกันเลย
พ่อกับจูเนียร์ไม่รู้เรื่องครับดาวคืออะไรครับ
เมื่อกี้เพลงอะไรนะพ่อ ก่อนเพลงนี้เพลง
วัน วันใหม่ครับยี่สิบดวงฮะแผ่นดินไหวในใจอ้าย
ตอบไม่ได้ดิ
ปานแผ่นดินฟิน
แผ่นดินไหวในใจอ้าย
ไป
โอ้ย
ได้ว่าได้ว่าได้
โอ้ย
ป่า
ไป
ทำไมอ่ะ
ความ
น้ำตาท่วมใจในเพลงไข่โอ้โอ้
ทิพย์พิมานครับห้าสิบดวงครับขอบคุณครับคุณยศวด
เพลงสนม เพลงสนม
ลืมีลืม
สิบดวงอีกแล้วยศวดีมาอีกแล้วโอ้ นะครับ แล้วคุณสุกัญญาครับหนึ่งร้อยดวงครับ คุณอัญชรีนารีห้าสิบดวงครับ
เอาต่ำๆเนาะ
ปานแผ่นดินปี
อ่า มาฟังแผ่นดินไหวในใจอ้ายครับ
เนี่ยลองเป็นว่าเป็นนี่
คุณนุจรินครับห้าสิบดวงครับขอบคุณมากครับ
แทบยืนบ่ไหว
หนูนกหนูนกครับสิบดวง
อ่าไอ้ไอ้รุ่นไทยสามขีดเหมือนเดิมนี่ลองไง
แทบยืนบ่ไหว
เนี่ยเนี่ยเอา
วราพรครับสิบห้า
เออ
ก็ถือจะกันนะเชิญแล้วว่าพ่อ
โอ้โหส่งดาวมาให้น้องนุกเพียบเลยครับอภิวัตครับ
ไม่พ่อคือว่าจีลอง
ห้าสิบดวง มากำลังอันประกาศดาวไอ้เพิ่นอยู่
ปานแผ่นดิน
จะมาอ่านฟังเพลงเป็นก่อน
ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่ให้กำลังใจครับมา
เนี่ยลองเป็นด้วยป่ะเดี๋ยวเนี่ยลองน้ำกับพ่อ แทบยืนบ่ไหว เดี๋ยวนะ
เอาขึ้นที่วางสิ
แท บยืนบ่ไหว
เอา ไอ้จูเนียร์ลองก่อนพอลองเป็นกระตนุกเนาะ
เออเนี่ยเนี่ยคือ
แทบยืนบ่ไหว เมื่ออายได้ฟัง คำลา คนที่อายฮักซ้ำฟ้า มือนี้สิทิมอายไป หากเจ้าเบิดหักโอ้น่ะจำบ่ได้วะ
เอาเอาให้มี เอาให้มี feeling หน่อยลูก
ไอ้บ่อยากสิฝืนหัวใจ
จำบ่ได้
เพลงอะไรนี่
หากจนจน
หากจนจนจากอา
จากอายบ่อาจดึงใจให้เจ้าร่วมทา
ย ไอ้ ยังอ่ะไอ้แผ่นดินไหวเออ
งเนี่ยเนี่ยลองก้อนหกแล้วพอลองหก
ขอนั่งจักคราว เฝ้าในอายเด้อลา
ไอ้ยังภาวะ
อายยังภาวะ
กับคำบอกลาจากนาง มืดดับลงแล้วเส้นทางหักที่เคยห่วมสร้าง ชีวิตลำพังขาดนางอายยังบ่ไหว
ปานแผ่นดินปีน
ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไหวสั่น
ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไหว
ใจ ขาด กัน ตอนเจ้าบอกเลิกกั
ลองก้อนเสือพอไหม
น
บ่เลือกโตนอายบ่ น้องลาหูบ่ว่าอายปวดหัวใจ
หัวใจ
เจ็บจนเกือบตาย
แค่เจ้าเอ่ยคำลา
ปานแผ่นดินไหว หัวใจของอายไหว สั่น ใจแยกจากกันตอนเจ้าบอกเลิกกันสา บุลิตอนนาย บ่ น้องลาหูบ่ว่า
ปวด
หัวใจ เจ็บจนเกือบตาย
นี่อาจารย์สู้เปิด
แค่เจ้าเอ่ยคำ
แค่เจ้าเอ่ย
ลา
เมื่อลองโดนเหรอเพลงนี้
โอ้นานมากครับ
นกเจ้าวะ นกเจ้าวะลองเป็นว่านกเจ้า
พ่อเจ้าของเพลงพ่อร้องไม่ได้เลย
ยัง
นกเจ้า
เป็นยัง
พ่อเจ้าของเพลงร้องไม่ได้
แบบไรจะขอเพลงแบบไหน
นกเจ้า
นกเจ้า
หืม
โอ้มุกไหม โอ้แย่ครับมุกมุกแย่ครับ
ว่าลำหมกอย่างเลย เนี่ย
คือจึงเกวียนบ่มีไม่คำนางำลงใส่ขี้ดิน คือจังนกตายตกย้อนฟ้าปีงแค่ได้ยินคำว่า
อืม
บ่ได้ฮักกันแล้วเฮาบ่สมกันแล้วมีแต่แนวเหม็นกุย
นี่เจ้า
ไปนา กักขังมโนไว้ดนเติบว่าสันว่าก่อนสิมา จะ เว้า
เนี่ยยับไปยับไปไกลๆยับไป
ว่านกเจ้าสิบินเจยเจิดนี้หักเฮานี่อยู่คนละกำฝ่ายขี่ขาเงาะป่าบ้าใบ
คือบ่เขาเลย
บ่ควรคู่รจนาน้องใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟงปิวหายไปตามปอง ความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า
เที่ยงกีตาร์เขา
น้ำในใบบอนยังแน่นอนกว่าใจเจ้า
ยัง
ผิดที่เฮานั้นคิดไปไกล ปวดเป็นพยาตาส่องมองไกลว่าสิได้เป็นคู่มันหมาย
เนี่ย เขาหลอกเพลงมันมีกินอยู่
ไปทำอะไรมา
ป้าบ้าใบ
บ่ควรคู่
ฮะ
ใจประสงค์ห่างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟงปลิวหายไปตามปองความหักที่เคยได้จากน้องบินไปคือนกเจ้า
รายงานข่าวส่งครูอะ
ความหักที่เคยได้จากน้อง บินไปคือนกเจ้า
นกเจ้า
อาสิไปแล้ว เดี๋ยวสิเศร้าไรแล้วเอาอีกสักหนึ่งเพลงให้แล้วกันเอาเพลงอ้ายมันคนสัว ของไอมอนของไอมอน
สีมือนี่แม่นมือดีมือ
อืม ทำไมไม่ ไม่แคมกล้อง
บ่ได้บ่ได้
เศรษฐีอามุ
เอาเพลงนั้นน่ะ
ไม่ได้เหรอ
ตตโศกไก่ผู้อกตื่นข้าวสาร
เอาเพลง
แม่มัน
โอ้
อะไร
ตื่น
ถามข้าวปู
ตัว
หมดสม
ซีว่ะ
ข้าวต้มตื่นเจ้าหัว
หนึ่ง สอง
ดอกบัวตื่นพระเจ้า
เอาเพลง
หมาเฒ่าตื่นลิงโท
เอาตัวเนี่ย
น
อืม
ว่าเรากินมั้ง
เอาให้หนูเอ็นเฉยเลย
สีมือนี้แม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตตโสไก่ผู้อกตื่นข้าวสารแม่ม่านตื่นหมดส่งข้าวต้มตื่นเจ้าหัวดอกบัวตื่นพระเจ้า หมาเฒ่าตื่นลิงทู นะ
นะ
ให้เจ้าเป็นคู่ครองอยู่สวรรค์สั้นฟ้าอย่าได้มีทิมป่าคือจังดอกโตไอให้เจ้าเป็นคู่แก้วดังกิ่งทองใบหยกอย่าได้มีความทุกข์คือจังอาย มาเยอะ
มาเยอะ
ควัน
วัน
เอ้ย ว่าเอ้ย ไอ้บ่มีเงินคำกำแก้วดอกลาบ่ได้ขี่สร้างงาคือจังพูดได้บ่ได้กินพิซซ่าใส่สูตรผูกไทยคือจังเขา ก็อ้ายมันคนสัว มือของอ้ายมีไว้ถ้าขีบยาสูบ บ่คือมือของเขามีไว้ถ้ากอดเจ้า อันที่เอาอ้ายไปเปรียบเทียบกับเขาอ้ายก็เป็นคนสัวเบิดปี เบิดปี โอ้ เลื่อนนะ
เฮ้ยถึงสิว
สิวเผา
เพลงของพี่มอสขมากบินนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละคร ปราณี ให้เจ้าเป็นคู่ครองอยู่สวรรค์สั้นฟ้าอย่าได้มีฟ้าคือจะ
มีแต่แนวปวง
อันนี้มันติอันนี้
เอา
มันมาทันฮอน ให้เจ้าเป็นคู่ครองอยู่สวรรค์สั้นฟ้า
เรียกพี่มาเลย อย่าได้
อย่าได้มีทิมป่าคือจังดอกโตอายให้เจ้าเป็นคู่แก้วดังกิ่งทองใบหยกอย่าได้มีความทุกข์คือจังอาย
ต้องแยกโลกอย่าได้มีความทุกข์เมื่อจัง
มาเยอะ ควัน เอ้ย ให้เจ้าเป็นคู่ครองอยู่แล้วผีปาซาให้เจ้าเป็นผีบ้ามีแต่แนวปวงยังไปใส่มาใส่มีแต่คนทวงอย่าได้มีความสุขคือจังอาย สาธุ
สาธุ สาธุ
ตายแน่แม่ ว้าโอ้
เนี่ยเร็ว
ไอ้บ่มีเงินคำกำแก้วแม่ อยู่ทั้งฟ้าคือจังพูดได้บ่ได้กินพิซซ่า
ใส่สูตรผูกไทยคือยังเขา ก็อายมันคนสัวมือของอายมีไว้
แต่คีบยาสูบ
บ่คือมือของเขามีไว้
แต่กอดเจ้า
กันสิเอาอายไปเปรียบเทียบกับเขาอายก็เป็นคนสัว
ปี มาปี
เงียบเงียบ
มาเยอะควัน เอ้ย จบแล้ว
ไอ เอฟ ซี อยู่ดีไม่แห้งนะครับเด้อทุกๆคนครับ
มึงมือดู
สุขภาพจิตสุขภาพใจนะครับ
ครับผม
ขอให้มั่นคงแข็งแรงครับ ขอให้ทำทุกสิ่ง
เชิญผู้ใหญ่บ้านสจพูดต่อครับ
อ้าว ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนะครับขอให้ มีความสำเร็จ นะครับในปีนี้นะครับและปีต่อๆไปตลอดไปด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน รักษาสุขภาพนะครับนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ไอ้นอนถ่ายได้พอพอจบตอนบอก
แล้วก็ช่วง โควิดนะครับให้ save ตัวเราเองนะครับ save คนในครอบครัวแล้วก็ save คนอื่นนะครับช่วยกันครับสังคมเราจะ รอดพ้นวิกฤตนี้ไปได้เพราะพวกเราทุกคน ให้ความร่วมมือนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับเพราะเราเคยผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
เอาครับผมให้กับสจสมจิตเลยครับผม
ครับขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือครับ
พูดไม่พอสจไม่หยุดครับ
กำนันแหลบทองคำ
ก็วันนี้พวกเราครอบครัวเราก็จริง ๆ แล้วก็ มาไลฟ์สดฟรีสไตล์มาไลฟ์สดเล่นๆกันนี่แหละนะครับ ก็ได้มา ตรวจหวยด้วยก็มาแบ่ง <laughs> มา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 คล้ายๆว่ามาแบ่งประสบการณ์ว่าบางคนถูกไหมบางคนไม่ถูกอะไรมานี้แล้วก็ได้มาร้องเพลงให้ฟังก็ครอบครัวเราก็มาส่งรอยยิ้มส่งเสียงหัวเราะแล้วก็ส่งความสุขให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนช่วงนี้มันเป็นโควิดนะครับ ก็ บางคนก็ไปไหนไม่ได้น่าเบื่อไงก็ดูไลฟ์สดพวกเราก็อาจจะทำให้ยิ้มได้นะครับก็ครอบครัวพวกเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในใจพวกคุณนะครับในรอยยิ้มนะฮะ
แม่พูด
ขอบคุณที่เข้ามาดูเข้าเข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ
อะไรกับ เอฟ ซี หน่อยแม่ พูดอะไรกับ เอฟ ซี หน่อยขอบคุณหน่อยเอาพูดเลยอ่ะเอาให้โอกาสหนึ่งชั่วโมง
สองค่ำยุทธ
ขอบคุณค่ะ
น้องเหนียน้องเหนียเอาพูดหน่อยแม่พูดหน่อย
แม่พูดอะไรก็พ่อกับลูกพูดไปแล้วไงก็เอาแบบเดียวกันแหละให้
เอามันมัน แบบเดียวกันยังไงมันไม่ต้องลอกกัน
ให้
อะไรเนี่ยอวยพร
ข้อปีข้อปีข้อปี
เอาน้องเหนีย
ก็
ข้อปีข้อปี
น้องเหนีย
ก็ให้ทุกคนรักษา
เจ้าเป็นคู่ครองอยู่สวรรค์สั้น
อืม
สุขภาพ
ฟ้าอย่าได้มีทิมป้าคือจังดอกโตอาย
ก็
ก็เดียวพอไม่ต้องหลายก้อ
ให้เจ้าเป็นคู่แก้วดังตึงท้องใบอยู่
นี่แหละก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพ ช่วงนี้อากาศมันก็เปลี่ยนตามที่ กรมอุตุเขาบอกเนี่ย <laughs> กำนันกำนันแหนบทองคำเขาก็บอกแล้วไงว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วย
น้องเหนีย
เนาะเออ
น้องเหนียพูดดิ ขอบคุณพี่พี่เอฟ
ขอบคุณดูจูเนียร์ขอบคุณเป็นบอ
ซีพี่พี่ ป้าป้าแม่แม่ เอฟ ซี เร็ว
ขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
พูดเร็ว พูดพูดลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอามือรองไว้ พี่ พี่จิตอย่าบัง
ขอบคุณ
เดี๋ยวเอาแม่จะเอามือรองไว้
เร็วเนี่ย
พี่เขาบอกขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับรักไม่ต้นนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ารีวิวเมื่อคืนหน่อยเช่นกันนะครับคุณแม่ขอบคุณนะครับมีความสุขมากนะครับ
เนี่ย
เอาเนี่ย
แกพูดพูดเร็วลูกพูดหน่อยอวยพรไม่ไม่
จูเนียร์พร้อมลงเขาว่า
พูด
พร้อมลงเนี่ยไปถอนฟันสองซี่
ขอบคุณพูดคุณ
เอาขอบคุณ
เออขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน
ขอบขอบคุณขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่ทำให้ ครอบครัวเรา
อืม
ยิ้มได้แล้วมีอะไรหลายๆอย่าง
ขอบคุณ ที่มารัก
อืม
ให้ความรักความเมตตาครอบครัวของเราที่มาสนับสนุน
ใช่ ใช่
support อ่าพี่นุก
อืม
พูดเป็นไหมพูดเลยลูกเลยพูด
Speak you speak
คือมันต้องออก จากปากต้องออกจากปากจูเนียร์ไงลูกพ่อ
you speak Thai
คือ
พ่อพูดแทนได้หมดแหละแต่อยากให้จูเนียร์พูดไง
คือนุกจะพูดตลอดเลยว่า
ขอบคุณพี่ๆเขาเลย
หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ที่ที่ได้มาว่าจะเป็นโทรศัพท์
พูดเลยลูก พูดขอบคุณมากๆนะครับ
แท็บเล็ตหรือว่า บ้านหลังนี้
เดี๋ยวเขาก็จะพูดเอง
บ้านหลังนี้คือพี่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  เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ เป็นฝ่ายที่ support นุกและช่วยนุกที่ทำให้มีวันนี้ได้ไม่ใช่แค่นุกคนเดียวนะครับคือพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยบ้านหลังนี้ที่นุกอยู่ ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนมากๆเลย
ถ้าไม่มีทุกๆคน
ไม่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 มีทางที่จะเป็นแบบนี้ได้ไม่มีทางที่จะมีบ้านแบบนี้ได้ไม่มีทางที่จะมี
ก็ไม่มีนุกธนดลวันนี้นะครับ ครับ
หันมาทางนี้เดี๋ยว
โทรศัพท์ดีๆใช้แท็บเล็ตดีๆใช้
พี่เนี่ยเขาจะพูดแล้ว
ทำให้
ใช่
แล้วก็ทำให้มีคนมามารู้จักครอบครัวมารู้จักพ่อกับแม่มารู้จักน้องเนียนะครับ
อ่ามารู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักน้อง
ก็ขอบคุณมากๆเลยจริงๆนะครับก็ ขอให้น้องนุกนะครับเป็นตัวแทนในการส่งมอบความสุขให้กับทุกๆคนก็แล้วกันนะครับไม่มีสิ่งอื่นใดจะตอบแทนนะครับ
กำนันขึ้นอีกแล้วพ่อบอกดี
อ๋อ
กำนันขึ้นอีกแล้วดิ
เดี๋ยวถอยกับกำ
เร็ว
เอาเอาเร็วๆ
กำนันจะปิด
เอาเอาน้องเนี่ย
อ่ะขอบคุณพี่ๆ
งานก่อนเนี่ย
ไอ้ไอ้น้องเนี่ยปิดท้ายงานเลย
อ่ะขอบคุณพี่ๆ อ่ะขอบคุณพี่ๆ
กำนันแหนบทองคำจะ
พี่พี่จะไป
ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคน
ปิด
พี่จะไปทำงาน
นะครับที่รักและเอ็นดูแล้วก็ติดตามพี่นุกแล้วก็ครอบครัวมาตลอด แล้วก็ติดตามแบบนี้เป็นนานๆนะครับ แล้วก็จะอยู่เป็นเอ่อความสุข
ความสุข
อยู่เป็น อะไรวะ เขาเรียกนะว่าไอ
อยู่
กำลังใจ
เออ
เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
แต่ก็ขอบคุณมากๆครับครอบครัวศิริแวว
ขอ ขอบคุณที่ขอบคุณที่ครอบครัวเราเป็นความสุขให้กับทุกคน
อืม
พูดต่อที่
โอเคตามนี้นะ
โอเคนะครับทุกคน
อุ้ยได้พี่กุลด้วยเมื่อกี้นี่
ขอบคุณมากๆ
อืม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บีเอฟซีทุกคนนะครับ
กุลนะคะ
ครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้มาไลฟ์สดให้ดูเดี๋ยววันไหนนุกกลับบ้านเดี๋ยวนุกจะ ไปไลฟ์สดอยู่นาเลย
เออ
และอันนั้นคืออีกหนึ่งอย่างที่ภูมิใจ ที่จากครอบครัวเรา ไม่มีนาเอาเอาพูดพูดง่ายๆเลยเคยมีนาแต่ว่า พวกเราก็
มันก็เป็นของปู่กับย่า
ของปู่ย่าก็จริงเราก็
ก็เป็นผู้ชายก็อืมเขาให้น้องที่เป็นผู้หญิงอะไร
อ่าพ่อผู้ชาย ปู่กับย่าก็แบ่งให้ แล้วก็ขายไงอืม
ใครเหรอ
เขาขาย
ให้ลูกผู้ชายเขาไม่ให้หรอก
อ่า อืม
เขาให้
เขาขาย
ลูกผู้หญิง
แล้วเราก็ไม่มีนาเลยไม่เคยไม่ไม่ไม่มีนาไม่มีที่นานุกก็วาดฝันไว้กับแม่ว่าอยากจะมีนาสักผืน สร้างกระต๊อบน้อยๆเลี้ยงปลาปลูกผัก
อืม
นี่แล้ววันนี้ก็ก็ก็มันมันก็เกิดขึ้นจริงต้องขอบคุณพี่ๆครับขอบคุณพี่ๆจริงๆเลยที่ทำให้มีบ้านมีนาคือ นุกไม่รู้ว่าจะตอบแทนพี่ๆยังไงก็นี่แหละครับสัญญาว่าจะเป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับพี่ๆตลอดเวลาเลย
เอออีกหนึ่งอย่าง ตั้งใจที่จะพูดนะครับก็ มาแสดงความยินดีนะครับพ่อกับแม่กับน้องมาแสดงความยินดีกับอ่าถือว่าเป็นเป็นพระเอกเนาะพระเอกหนัง
ครับ เพลงหนังเพลงหนัง
เรื่องแรก ครั้งแรกด้วย
ครั้งแรกแล้วแล้วเป็นหนังเป็นเป็นภาพยนตร์ด้วย
ที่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 จะได้มา อ่าแสดงความสามารถในในเรื่องของ ของหนังของภาพยนตร์นะครับโดยรับบท
จะเด็ดจะเด็ด
ครั้งแรกก็เป็นพระเอกนะ
เป็นจะเด็ด
เป็นเจเด็ดใช่ไหม
เป็นพระเอก
นะครับเป็นหนังแบบอีสานเป็น เป็นแนวแนว
เป็นแนวยุคเก้าสิบครับอ่าเป็นแนวยุคเก้าสิบเป็น
แนวแนวอืมหนังยุคเก้า
เป็นหนังสมัยก่อนครับ
กลับเลยเหรอ
นะครับก็
สมัยก่อนเป็นแนวยุคเก้าสิบ
แล้วก็มาให้กำลังใจมาแสดงความยินดีกับกับลูกชายนะครับกับน้องนุกนะครับก็
ครับ
ให้สู้ๆครับให้ให้ให้พัฒนาตัวเอง
ขอให้ เออขอให้ทำให้เต็มที่แหละ
นะครับทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ
นี่แหละคือสิ่งที่ตัวเอง
คือก็เป็นความ
อยากใฝ่ฝันไว้
ในฝันใช่ใช่
ความฝันของเขาอีกอย่างหนึ่งนะนะครับที่ที่เขา
อืม เขาก็พูดมาแต่น้อยเลยเนาะ
ถ้ามีโอกาสเขาก็อยากจะลองนะครับอยากจะลองใน่ใน
ใช
ในงานศิลป์ด้านนี้นะครับในงานด้านนี้นะครับ
จริงๆจริงๆนุกอยากจะบอกว่า นุกอะ นุกใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักแสดงด้วยนะแต่ว่า นุกก็ร้องเพลงได้แล้วแหละแต่ทีนี้คือนุกเตี้ยไหมเนาะ
ติดเรื่องหุ่นหุ่นความสูงมันจะ
หุ่น หุ่นก็ไม่ได้แล้วแล้วหน้าตาก็ไม่ได้แบบไม่ได้หล่อเหมือนเหมือนพี่ๆดาราเขาเหมือนโอ้เหมือนเหมือนพี่โตโน่อะไรประมาณเนี้ย
เสียเปรียบ อืม ไม่ได้ perfect เหมือนคน ขนาดนั้น
อืมมันก็เลยเป็นไม่ได้ นี่นุกก็เลยเฮ้ย เพลงกูก็ร้องเป็น งั้นกูไปทางเพลงก่อนดีกว่านี่สินะ
อืม ครับ
แล้วเชื่อไหมอันนี้นุกพูดจริงๆนุกนุกไม่ได้โกหก
คุยกับ
นุกก้าวเข้ามาอยู่ค่ายกับพี่สิงห์นุกพูดกับพี่สิงห์ตั้งแต่นุกยังไม่ดังแล้ว
เคยคุยกับพ่อกับแม่กับอืม
นุกพูดกับพี่สิงห์ตั้งแต่นุกยังไม่ดังแล้วว่าไอ้ครับ จังไหนก็ถามเลยครับเป็นนุกดังหรือบ่ดังไอ้อันผลักดันนุกไปเป็นศิลปไอ้ไปเป็นไปเป็นไปเป็นนักแสดงเลยบ่ครับนุกนุกอยากแสดงหนังแห้งนี่สินะอันนี้นุกพูดไว้ตั้งแต่นุกยังไม่ดัง
นักแสดง
มันเจ็บหัวเขา
แล้วครับ แล้วพี่สิงห์ก็เลยพี่สิงห์ก็ทำให้นุกจริงๆมีหนังปานีเข้ามาพี่สิงห์ก็ให้นุกเป็นพระเอกเลยก็ขอบคุณพี่สิงห์มากๆครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับโอเค
คุณบอลสิงห์นั่น
โอเค
ตอนนี้ดังหรือบ่
ฮะ
ตอนนี้ดังหรือบ่
อืมผมมีคนรู้จัก
ก็ในเรื่องก็ถือว่าพ่อกับแม่ที่อยู่ก็อยู่ ปกตินะครับก็ถือว่าลูกชายเราก็ว่ายอมรับว่ามีคนรู้จักมากขึ้นนะครับ รู้จักมากขึ้นรู้จักครอบครัวเรามากขึ้นแต่ถ้าถามว่า ลูกชายดังไหมอะไรมันมันเหมือนกับเป็นความรู้สึกเหมือนเหมือนเดิมอะครับคือคือได้สัมผัสกับกับลูกกับอะไรมันมันก็เหมือนเดิม
ก็ยังเหมือนเดิมแล้วความคิด ใช่ใช่ใช่
มัน เราไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าลูกชายตัวเอง ไม่ไม่รู้สึกว่าเขาเปี้ยงป้างโด่งดังถึงขนาดนั้นนะนะในในความรู้สึกนะเหมือนกับว่ามัน มันก็เหมือนเดิมเก่าๆแต่ว่ามันมันดีขึ้นในหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง
ครับ
และมีคน ที่เราไม่รู้จักมารู้จักน้องมากขึ้นมารู้จักครอบครัวเรามากขึ้นตรงนั้นเองนะครับแล้วก็
อ่า
ปลื้มใจนะครับดีใจมากๆเลยนะครับ ทุกสิ่งอย่างที่เขา